มันเกินฝัน
มันเกินไป <laughs> มันเกินฝัน
ฉันว่าเรื่องเนี้ย
เออหนูอินตั้งแต่ตอนที่อ่านเรื่องย่อแล้วค่ะ
อ่า
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออต้องต้องแนะนำตัวยังไงเป็นเป็นเจ้าหญิงเนี่ยเราเป็นเจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิงมณีริน ต้องแนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะ ออลี่ตติยาค่ะ รับบทเจ้าหญิงมณีรินค่ะ จากเรื่องผาแดงนางไอ่ค่ะ
เออ ชื่นใจเนาะ
อิน character
เย็นเนาะ
ชื่นใจมาก เพราะว่าการถ่ายทำเหนื่อยมากแล้วก็ยมมาก แต่ละคน
เออ
แล้วพอมันออกมาแล้วแฟนๆ มาให้กำลังใจเราเยอะ แล้วก็แฟนๆ ต่างจังหวัด แม้กระทั่งกรุงเทพเอง หรือ ภาคเหนือภาคใต้เขารู้จักเขาดูหมดเลยเขาติด
เออ
หรือเวลาเราลงคลิปลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีกำลังใจมาจากแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตกใจ
อืม
ตกใจที่ เราไม่เราเราอ่ะจริง ๆ การแสดงละครอ่ะ เราคาดหวังให้ทุกคนชอบชื่นชอบอยู่แล้ว แต่เราอ่ะไม่รู้ว่ามันจะมีคนชอบเยอะขนาดนี้ค่ะ พอมารู้คือคือกรี๊ดบ้านแตกเลย
มันเกินฝัน
มันเกินไป <laughs> มันเกินฝัน
ฉันว่าคำว่าเกินไปแสดงว่าตอนที่เราทำงานเราคาดหวังไว้ประมาณยังไงอะ
ตอนเราทำงานใช่ไหมคะ เราคาดหวังว่ายังไงก็ช่างขอให้ มันออกมาดีแล้วคนชอบ เพราะหนูต้องบอกเลยว่าการที่หนูเล่นละครเรื่องนี้เนี่ย หนูคือ ใช้ทั้งจิตวิญญาณจริงๆ เนื่องด้วยว่าตัวเจ้าหญิงเขารอคอยคนรักมาเป็นเวลาพันปี เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปอยู่กับตัวละครนั้นโดยสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยพิธีคิด mindset ของเราก็คือต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วมันเป็นตัวละครที่ซับซ้อน เป็นตัวละครที่ต้อง มีหลายชั้น มันมันต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้เราไปอยู่ในตรงนั้นเลยจริงๆ คือเราทุ่มเทกับมันมากๆจริง ๆ แล้วนักแสดงทุกคนก็คือผูกพันกันถึงขั้นที่ว่าในละครเป็นครอบครัว นอกจอก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเช่นกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาฟังเดี๋ยวนะเราเบื้องหลังคือสนุกมากคือเบื้องหน้านี่เครียดสุดๆแต่ว่าเบื้องหลังนี่คือแบบปล่อยจอย
สนุกมาก จอยมากปล่อยจอยสุดๆ เพราะว่าแต่พอห้าสี่สามสองปุ๊บเข้าเลย เพราะว่า มันซึมเข้าไปในตัวเราแล้วอะค่ะ
เออเออ
อย่างแบบ เวลาเราเข้าดราม่าหรืออะไรเราจะรู้สึกได้เร็วมาก เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัว และเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวละครนั้น
เออ
จริงๆ <laughs> จริงๆ
จุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกอินมากๆอะกับกับเรื่องเนี้ย
เออหนูอินตั้งแต่ตอนที่อ่านเรื่องย่อแล้วค่ะ
อ่า
อ่านเรื่องย่อก็รู้สึกว่า ทำไม มันน่าสนใจจังเลย ตอนนั้นบทยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องย่อ แล้วก็จะมีบทมาสักประมาณสองสามตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราอ่านไปเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพขึ้นมาในหัวเรา เรารู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้เล่นเรื่องนี้อะ แล้วพอเรามาเจอนักแสดงต่างๆที่มารับบท กับเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เดียนาก้องวิทยาพี่ตุมตาม แม่แคนดี้พี่ไม้ซึ่งเราก็เรียกเขาว่าพ่อในชีวิตจริงด้วยนะคะ ทีเนี้ย เราก็รู้สึกว่า หรือว่าหมวดภูผาก็คือน้องคิมใช่ไหมคะ ทุกคนคือเหมาะกับ character หมดเลยอะค่ะ คือเป็น character ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเคยเจอกันมาแล้วจริง ๆ จนนั่งคุยกันเนี่ยอยู่ที่กองอะนั่งคุยกันว่า เหมือนเดจาวูเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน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 มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่คุยกัน
อย่างคนอื่นเขาจะรู้สึกแบบแบบอย่าง
อืม
มีแบบว่าเกี่ยวกับอะอย่างเดียน่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่ารู้สึกถึงแม่ไทย
อ่าค่ะ
อะไรเงี้ยเราเองแบบมีมีมีแบบสิ่งนี้เกิดขึ้นบ้างไหม
เรารู้สึกเพราะว่าตอนที่ ตอนที่ เราต้องคิดท่ารำเองใช่ไหมคะ คือ
อันนั้นคือต้องคิดเองเหรอ
คือจริงๆอ่ะอ่าทางพี่นุ่นผู้กำกับแล้วก็ทางผู้ใหญ่อะค่ะพี่โอ๊ตแล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเขาก็ เห็นว่าหนูอะมีพื้นฐาน ที่เกี่ยวที่เป็นนาฏศิลป์มาอยู่แล้ว ตอนที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้โอกาสตรงนี้ว่าอยากลองไหม หนูก็เลยบอกว่าหนูหนูอยากลองหนูอยากทำค่ะ แล้ว หนูยังไม่ได้ฟังเพลงนะคะ ตอนนั้น แล้วพอหนูฟังเพลงปุ๊บหนูก็คิด ทำไมเพลงมันยากจัง แล้วหนูก็ต้องมานั่งคิดว่าจังหวะนี้เราจะเอาแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งประกอบกับการที่เราถ่ายเราก็เร่งด้วย ทีเนี้ยหนูก็เลยยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แป๊บเดียวเลยค่ะ หนูคิดประมาณสองชั่วโมงเสร็จเลยอะการแสดง ขอท่านบอกว่าท่านอยากให้หนูทำแบบไหนทำสื่ออะไร แต่ในความคิดหนูคือหนูอยากให้มันเป็นท่าที่ไม่ต้องยากมาก เพื่อที่ว่าหนูมั่นหนูรู้สึกมั่นใจว่าอ่าแฟนๆจะต้องอยากเอาไปรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูหนูก็คิดให้มันเป็นท่าที่หลาย ๆ ท่านรำตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแป๊บเดียวก็คือได้เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่หนูต้องร้องกลอนลำ กลอนลำที่อยู่ในเรื่อง เป็นกลอนลำที่เล่าถึงตำนานกะ เกิดเหตุตอนนั้นอะไรทุกอย่างความรู้สึก แล้วในเรื่องก็คือเราต้องการที่จะเล่าให้กับคนที่มาเกิดแล้วให้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านมาทุกอย่าง เพราะว่าเราก็ยังจำทุกอย่างได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห มันยากมากจริง ๆ นะ ตอนนั้นนะคะกลอนลำอะค่ะ หนูพูดเลยว่า จริง ๆ เราร้องเพลงอยู่เราก็จริงแต่ มันเป็นทักษะเฉพาะของ ทักษะเฉพาะของของศาสตร์นี้ที่มันทำยากมากๆ หนูก็ยกมือไหว้อีกเหมือนเดิม เพราะว่าเขาส่งไกด์มา แต่เราก็ต้องมาคิดเองว่าเราจะเทียบคีย์เราจะใช้ประมาณไหน เราจะเล่นลูกเล่นตรงนี้ เราจะดีไซน์ตรงนี้ choreograph ตัวเอง ให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ยกมือไหว้ เสร็จเลย ได้เลย จบเลย แล้วส่งเขาส่งเนื้อมาให้หนู สมมุติส่งมาประมาณบ่ายสาม พรุ่งนี้ถ่ายเลยค่ะ ใช่แล้ว
แล้วตอนถ่ายได้นานไหมกว่าจะได้แบบ
อืม เสร็จเลย
ได้เลย
ได้เลย เทคเดียวได้เลยจบ
อันนี้คือเราขอกับแม่แอบความแบบว่า
หนูขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ตัวท่านพญาพังคีหรือว่าเจ้าแม่ไอ่คำหรือว่า เป็นเจ้าพ่อเป็นท่านองค์องค์ท่านพ่อผาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเราทำด้วยหัวใจ ใช่ค่ะ ก็เลยมีความเชื่อเหมือนกันทุกคนก็มีความเชื่อค่ะที่เล่นเรื่องนี้ใช่ค่ะ
ซึ่งพอตอนไอเพลงที่เราร้องทุกคนได้ฟังคือแบบพูดเลยว่าคือขนลุก
หนูก็งงหนูหนู <laughs> คือคือตอนร้องอ่ะ
ใช่ไหม เออ
ตอนร้องหนูร้องไห้ด้วยนะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าหนูร้องที่ไหนอ่ะ
เออ
มันก็คือซึมเข้าไปเองเลยในเนื้อหนังในกระดูกของเรา คือมันมันซึมเข้าไปเองเลย มันรู้สึกไปเองเลย แล้วน้ำตามันจะไหลเหมือนวันนั้นไปร้องออกรายการนะคะ น้ำตาไหลเองเลย แบบมัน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 เข้าไปในใจเรามากๆ มันซึมเข้าไปในใจในร่างกายเราไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าความรู้สึกทุกอย่าง พอเราเข้าไปแตะปุ๊บ มันจะรู้สึกเลยภาพมันจะขึ้นเราจะแบบร้องไห้
เคยเป็นแบบนี้ไหมกับการแสดงละครเรื่องอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นปะ
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ทำให้เราอินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะก็เป็นหมายถึงว่าเวลาเราทำงานอ่ะ หนูจะเป็นคนที่อินกับ character แบบ มากๆจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับเรื่องนี้คือมันบวกกับความเชื่อ แล้วมันบวกกับที่เราเป็นคนอีสาน พอมันมันเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็มีความเชื่อ หลายๆท่านก็มีความเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง มันทำให้เรายิ่งรู้สึกแบบปลื้มปริ่มตื้นตัน มันตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ หรือว่าแบบอะอย่างเช่นเราถ่ายถ่ายอยู่ มันเป็นซีนซีนแรกซีนแรกที่เป็นซีนบวงสรวงเนาะ บวงสรวงเนี่ย จากที่เราเห็นในละครใช่ไหมคะ คือเรารำบวงสรวงเสร็จปุ๊บพญานาคจะต้องมาพ่นน้ำ วันนั้นน่ะ ก็คือหน้าฝน รำถ่ายฉากรำร้อนถ่ายฉากรำอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครบ่นเลย แล้วถ่ายเสร็จปั๊บใช่ไหมคะฝนตก มันก็เป็นอย่างนั้นแต่แต่ถามว่ามีเรื่องราวที่แบบหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะมีแต่ปาฏิหาริย์ใช่ค่ะแล้วก็หนูเลยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยมาช่วยแล้วก็คอยมา ดูแลเราจริงๆ
แต่พูดถึงว่าปีนี้มันก็ส่งเสริมเราหลายอย่างนะอย่างก่อนหน้านี้ก็มีละครเวทีแบบเหมือนเป็นปีแบบ
ดีมากๆดีมากๆเลยค่ะคือคือเรียกได้ว่า
ของเราอะมันเป็นปีที่ดีเนาะ
เปลี่ยนมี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 ความรู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนด้วยเลยอะค่ะ ต้องดีใจมากเลยอะค่ะ ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราอะค่ะ
เป็นไงทุกวันนี้ไปเดินตลาดไปอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอ๋อลี่ไหมเขาเขาเรียกยังไงคะ
เขาเรียกออลี่เขาจำเขาจำออลี่ได้แล้ว
เออ
ก่อนหน้านี้เขาเรียกออยลี่บ้าง
อ๋อเออ
โอโอออลี่
ออลลี่เออ
โอลี่ <laughs> ออลี่ตอนนี้เขาจำกันได้หมดแล้วว่าออลี่ตติยาเขาเรียกเขาเรียกชื่อหนูถูกกันทุกคนเลยตอนนี้ค่ะ
เออ เออ
แล้วเราก็ดีใจมากแล้วทุกคนคือวันนั้นมีคนมาหาร้องไห้เลยอ่ะ
หรอทำไมทำไมเขาเขาดีใจที่เจอเรา
เขาดีใจมาก
โอ้
หนูก็หนูเลยแบบว่า เออการที่มีคนรักเรามันดีอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราพอเราได้มาเห็นคนรักเราอ่ะ เราก็จะร้องไห้ไปกับเขาเราดีใจอ่ะ แบบคนคนแต่ละคนที่เขาเมตตาเขาเอ็นดูเราอะค่ะ ดีใจมากๆ ดีใจที่ที่คนชอบ แล้วก็ดีใจที่ละครเวละครเวทีเรื่องเนี้ย เรื่องสองสี่เก้าเก้าใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นอ่าละครเรื่องผาแดงนางไอ่อ่ะ เหมือนมันเราอ่ะแบบตั้งใจทุกคนเนาะตั้งใจมากจริงๆอ่ะพอคนชอบพอคนผลตอบรับดี เวลาเราลงรูปลงคลิปอะไรอ่ะ คนเม้นแบบตึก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 มันมันหามันมันฟูใจฟูอะค่ะ มันดีใจมากคือแบบโหยดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่ามันเติม passion ให้หนูได้มากๆมากๆมากๆเลย รู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไป แล้วก็ไม่หวั่นอะไรทั้งนั้นเลยอะค่ะ ตอนเนี้ยใช่ค่ะ
เอางี้ spoil ตอนจบหน่อยอุ๊ย
spoil ตอนจบใช่ไหม
คือตอนเนี้ยแบบคือแฟนๆเขาแบบค่อนข้างจะแบ่งฝักไอ้นี่ไงในฐานะนักแสดงคนหนึ่งว่ายังไงคะ
ในฐานะ
ซะหน่อย
ตอนนี้เนาะมันจะมีเป็นสามสามสามฝ่าย
เออมันมีหลายทีมไง
ฝ่ายหนึ่งคือเลือกผาแดงฝ่ายที่สองคือเลือกฟังคี
เออ
ฝ่ายที่สามฉันไม่สนใจแล้ว งั้นเรามาหวีดผาเวียงมณีลิน
ใช่วิคู่คุณเขาเอาเรื่องเขาแซ่บ
ที่นี่ <laughs> จริงๆ อ่ะเขาแซบแล้วผู้ชายเรื่องนี้คือหุ่นแซบมาก
ใช
ใช่ไหมคะ
่
อ่ะเราจะไปผาแดงหรือจะไปพังคี
เออถ้าเลือกไม่ได้ให้มา
ให้มาดูที่ช่องวันสามสิบเอ็ดหนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ แต่แอบ spoil นะว่าเกินคาด
อย่างนี้ถ้าถ้ามันปังคือแฟนๆเขาถึงขั้นบอกว่าสร้างภาคต่อได้ไหมให้มีอีก part หนึ่งเกิดขึ้นมา
เขาบอกว่า
เออ
ถ้าเรตติ้งดีมากๆเฮ้ยแต่ต้องขอบคุณจริงๆเรตติ้งดีมากเลยอะค่ะ
เออ ใช่เรตติ้งสูงที่สุดในตัว
มากๆ แล้วเพิ่ง on ไปไม่กี่ตอนใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าคนอินเร็วมากๆ คือมันดีใจมากเลยอะค่ะ แต่หนูจะบอกนะว่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเลือกพังคีหรือเลือกผาแดง หรือว่ามณีลินจะสมหวังกับผาเวียงไหมผาเวียงจะจำได้เมื่อไหร่ ทุกคนค่ะมันพลาดแม้แต่ อี พี เดียวไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกอย่างคือมันเกินคาดหมดนะ แต่รับรองว่าทุกคนจะต้องไม่เสียใจที่เชียร์อยู่ อ่า แต่เกินคาดนะคะ อ่าแต่เกินคาดนะคะแต่เกินคาดเพราะฉะนั้น คุณจะมาเทอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้าเมื่อไหร่ล่ะอ่าใช่ไหมคะบางคนจะรู้สึกโอ๊ยเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะถึงตอนที่เมื่อไหร่จะเลือกเมื่อเมื่อจะใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันอาจจะแบบมี feel หงุดหงิดในตรงนั้น <laughs> เพราะลุ้นมากจริงๆเนี่ยหนูเดินหนูเดินผ่านเนี่ยเขาถามหนูด้วยนะว่าออลี่จะได้เกิดไหม อ่าใช่ไหมคะจะได้เกิดไหมจะได้คบกับผาเวียงไหม บางคนนะคะเขามีมีแปลกกว่านั้นนะจิ้นนางไอ่กับมณีลิน <laughs> จิ้นผาจิ้นผาแดงกับพังคี <laughs> ขึ้น ไปอย่างนั้นใช่ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยแต่คุณจะไม่เสียใจที่จะได้ดูละครเรื่องนี้แม้แต่ตอนเดียวเลยจริงๆ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ